สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังค่ะวันนี้ประเด็นแรกอะไรคะโฟกัส
สำหรับนนกุลชานนท์นั้นเลยค่ะที่เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ตั้งจับตามองคู่นี้มากๆเรียกได้ว่าเป็นกระแสที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเอาใจช่วยสุดๆสำหรับนนกุลเนื่องจากว่าสถานะของนนกุลแล้วก็แม่แอฟเนี่ยก็คือยังไม่ใช้คำว่าแฟนแต่ละคนเนี่ยก็รู้แล้วว่าก็คือเป็นแฟนกันนั่นแหละแต่แค่ว่าแม่แอฟเนี่ยยังไม่ใช้คำนั้นนั่นเอง
ค่ะ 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 อืม
หลายคนเนี่ยก็ลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยมากๆส่วนมีเรื่อง หมอดูเนี่ยเคยบอกไว้ว่าแต่งก่อนเมษาเนี่ยจะดีมากๆสำหรับปีนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นที่จับตามองว่าเอ๊ะหรือนนกุลเนี่ยจะมีการขอแม่แอฟแต่งงานหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้นี้คู่รักทรงอิทธิพล
ครับผม
อ่า ฉายา
รู้สึกไงบ้างคะ
ขอบคุณสำหรับตำแหน่งนะครับ
คู่รักทรงอิทธิพลเลยค่ะ
ครับก็ดีใจครับผมดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับที่ สุดท้ายแล้วเวลาเรา อยู่กับพี่เขามันก็ happy เนาะแล้วถ้าเกิดไอ้ความ happy ตรงนี้มันอย่างที่ผมเคยพูดไปมันสร้างความ happy ให้กับใครหลายๆคนได้แล้วก็รู้สึกยินดีอยู่แล้วครับ
เราคิดว่าคู่เราทรงอิทธิพลไหมคะ
อะไรนะฮะ
ทรงอิทธิพลไหมคะ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ต้องให้ทุกคนเป็นคนตัดสินแล้วกันครับ
ใช้คำว่าคู่รักได้แล้วใช่ไหมเขาใช้คำว่าคู่รักเรารับไหมคำ
อะไรนะฮะ คู่รักใช่ไหมครับ เรารักแน่นอนครับผมแต่ก็ครับผมใช้คำว่าคู่รักก็ได้เหมือนกันแต่
เออ
ไม่ติดใช่ไหมครับสำหรับตัวนนท์
ไม่ติดแน่นอนครับไม่ติดแน่นอนครับแต่รบกวนไปถามพี่เขาด้วยครับผม
แสดงว่าตอนนี้พูดว่าเป็นแฟนได้เต็มปากไหมคะ
ยังไม่ใช้คำว่าสถานะเป็นแฟนเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ายังเหมือนเดิมครับทุกอย่างไปในกำลังไปในทิศทางที่ดีครับ
ค่ะ
หวานไม่ตกนะคู่เรา
ยังไม่ตกครับ
ที่หมอช้างบอกว่าเมษายนแต่งแล้วจะดีแล้วหนูบอกว่าจริงๆแล้วมันเร็วไป
ผมมองว่าอันนั้นก็อาจจะเร็วเกินไปสักนิดหนึ่งครับผมคือเราก็ไม่ได้อยากให้ช้าเกินไปแต่ก็ไม่ได้อยากให้เร็วเกินไปจนรู้สึกว่ามัน ยังไม่ได้ดูดีๆกันเลย
ไม่ได้เตรียมเลย
ตอนที่เขาทักตกใจว่านนท์ที่บอกว่าเมษาปีหน้าเลยต้องดีเพราะมันเป็นดวงหนุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ผมมองว่าเป็นการแซวๆมากกว่าครับซึ่งถ้า
เออ
ก็เป็นแนวทางสำหรับคู่อื่นละกันที่รู้สึกว่าใช้เวลากันมาเหมาะสมระยะหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับ คู่เหล่านั้นไปนะครับแต่สำหรับ คู่ของผมกับพี่เขาเนี่ยอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับ
นิดนึง
สักพฤษภา
<laughs> นิดเดียวเอง
เดี๋ยวเมษาเป็นพฤษภา
<laughs> ครับ ครับก็เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตเพิ่มเติมแน่นอน
ส่วนตัวมีความเชื่อไหมครับเกี่ยวกับเวลาใครทักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยเราก็ไปทำบุญหรือแก้ตามเนี่ยมีความเชื่อไหมสำหรับตัวนนท์อะไรอย่างเงี้ย
ความเชื่อในเรื่อง
หมายถึงว่ามีเวลามีคนหมอดูมาทักอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อเรื่องหมอดูเรื่องนี้นะ
อ๋อ
เออ
ว่าแน่
ผมว่าคือส่วนตัวผมเป็นศาสนาคริสต์เนาะเราก็จะ
อ๋อ
ฟังไว้เพื่อความสบายใจครับ
อ๋อฟังหูไว้หู
ค่ะ
ผมแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนเป็นลบ เราก็จะ ก็ฟังไว้เหมือนกันเป็นถือว่าเตือนเอาไว้เตือนใจมากกว่าครับผมแต่คงไม่ได้แบบโห
ได้คุยกับพี่
ฉันต้องทำอย่างนี้ตามเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
ค่ะ
ได้คุยกับพี่แอฟบ้างไหมครับอยู่ดีแบบว่าโอ้มีหมอดูมาทักว่า ถ้ามีข่าวดงข่าวดีพี่แอฟว่าไงบ้าง
จะแต่งแล้วคนเชียร์เหลือเกิน
เขาเห็นด้วยกับผมอยู่แล้วครับเรื่องความแบบถ้าเมษานี้มันก็คงจะเร็วเกินไปนะครับเพราะว่าสถานะเราก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนเลยนะครับทุกอย่างมันก็เลยต้องให้มัน
อ๋อ เร็วไป อืม
ดูให้เหมาะสมกว่านี้ก่อนนะครับ
มันยังมีความเขินอายไหมครับที่คนยังจับตามองเวลาจะไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความหวานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ผมมองว่าเวลาเราไปไหนกับพี่เขาเรามีความสบายใจนะครับยิ่งเราพูดกับทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องปิดบังอะไรนะครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไร
เรียกได้ว่าทางด้านหนุ่มนนกุลก็บอกเลยอาจจะไม่ใช่ปีนี้อย่างแน่นอนอาจจะเป็น
ค่ะ
คู่อื่นก็ได้เพราะว่าไม่ใช่คู่ตนอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าต้องศึกษาดูใจกันก่อนในระยะยาวแต่ถ้าใช้คำว่าแฟนแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ 2-3 ปีเนี่ยรับรองว่าแต่งงานอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะอ่ะมาต่อกันที่หนุ่มนนกุลเหมือนเดิมค่ะที่ล่าสุดนะคะได้รับให้แต่งตั้งเป็น
อืม
อนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์นั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งก็ทางด้านหนุ่มนนกุลเขาก็ยินดีมากๆเลยที่ได้รับตำแหน่งนี้นะคะแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าหนุ่มนนกุลเนี่ยไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้อ่ะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหนุ่มนนกุลกันเลยดีกว่าค่ะ
เรียกนนกุลได้ใช่ไหมครับ
ล่าสุดเลย
<laughs> ไม่ใช่ก็ตำแหน่งใหม่ที่เราได้รับเลยครับ
อ่ะท่านคะล่าสุดเลยค่ะ
ครับอ๋ออันนี้คือก็จริงๆก็อยากชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันครับเรื่องการเป็นอนุกรรมการเนาะ
เอาว่า
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่รับการแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการนะครับ เฉพาะด้านภาพยนตร์เนาะ
อืมครับ
ซึ่งจริงๆหลายคนอาจจะเข้าใจว่าโอ้เป็นมีอำนาจหน้าที่ที่แบบยิ่งใหญ่มากแต่จริงๆผมจะบอกว่าเปล่าเลยคือในฐานะอำนาจหน้าที่ของอนุกรรมการเนี่ยเป็นแค่เหมือนกับคนที่ รับผิดชอบในวิชาชีพนั้นๆมีความ specialist ทางอาชีพนั้นๆเข้าไปเนี่ยเพื่อจะเสนอไอเดียเสนอโครงการเสนอนโยบายหรือว่ามีปัญหาใดๆก็ร่วมกันเสนอแก้ไขมากกว่านะครับแล้วถึงจะส่งเรื่องเข้าคณะกรรมการอีกทีหนึ่งเพื่อรับการพิจารณานะครับผม
ไปเข้าประชุมมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ไปประชุมมาก็รู้สึกว่า ดีครับผมส่วนตัวผมมองว่าเราเข้าไปหาความรู้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อมูลใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันก็ผมว่ามันว้าวเหมือนกันครับ
ตื่นเต้นไหมคะตำแหน่งนี้
ตื่นเต้นไหม คือพอเหมือนกับเรามีประสบการณ์การทำกับร่วมงานกับพี่ๆสมาคมนักแสดงมาอยู่แล้วครับเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเข้าไปเพื่อคอมเมนต์เพื่อเสนอไอเดียเนี่ย ก่อนจะได้รับตำแหน่งเราก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วตอนได้รับตำแหน่งเราก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีความ กดดันอะไรเท่าไหร่นะ
แต่เริ่มปฏิบัติการภารกิจตอนไหนนะคะประชุม
เรื่องอะไรนะฮะ
เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตอนไหน
ประชุมประชุมปฏิบัติหน้าที่ตอนไหน
ก็คือประชุมไปแล้วแต่ว่าเขาอันนี้ก็เริ่มเลยเลยปะครับ
เริ่มแบบ
คือจริงๆผมเข้ามาค่อนข้างหลังๆครับตอนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับหลายๆหลายๆโครงการหลายๆไอเดียก็เริ่มมีการลุดหน้าไปแล้วนะครับผมเข้ามาเนี่ยเหมือนเป็นรับข้อมูลมากกว่าแล้วก็แค่คอมเมนต์บางคอมเมนต์เท่านั้นเองที่ผมบางทีอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเพิ่มตรงนี้เข้าไปมันจะสมบูรณ์ขึ้นไหมเท่านั้นเองครับ
ถ้าถามว่านนกุลอยากผลักดันอะไรบ้างกับซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบภาพยนตร์ครั้งนี้
ทำอะไรบ้างเหรอครับ โอ้จริงๆผมอยากทำหลายๆอย่างมากเลยครับแต่ว่าไอเดียใหญ่ๆก็ คงเป็นยกระดับคุณภาพวงการบันเทิงนะครับผมแล้วก็ เหมือนที่ให้สัมภาษณ์กับพี่สรยุทธไปเนาะคือผมแค่มองว่าอีก10ปี20ปีข้างหน้าผมแค่อยากให้เหมือนกับว่าเวลาที่ นักแสดงหรือว่าศิลปินบ้านเราไปที่ ต่างประเทศไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่อยากให้รู้สึกว่าเขาได้รับเกียรติ
ครับ
จากเราหรือถ้าเกิดศิลปินนักแสดงจากต่างประเทศมาที่มาร่วมรายการที่บ้านเราก็อยากให้ เขารู้สึกว่าเขาเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานในบ้านเรานี่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ผมมองว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ก็แปลว่าภาพรวมอุตสาหกรรมเราต้องแข็งแรงมากๆแล้วก็เป็นที่ยอมรับทางสากล ครับ
นั่นคุณครับสำหรับตำแหน่งนี้มันต้องแบบนอกจากทำหน้าที่อันนี้เราต้องเข้าอะไรอย่างประชุมตลอดทุกอาทิตย์หรือว่ามันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรครับมีเวลาอย่างแน่นอน
อ่าครับผม
fix อะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่มีเวลาแน่นอนครับแต่แน่นอนว่าเขาต้องบอกล่วงหน้าใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อืม
ถามว่าต้องไหม ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือถ้าว่างก็เข้าถ้าไม่ว่างก็ไม่เข้าแต่ส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะ อนุกรรมการทุกท่านอย่างน้อยก็ด้านภาพยนตร์เนาะทุกคนเป็นจิตอาสามานะครับ ก็เพราะฉะนั้นเหมือนกับทางทุกคนก็จะเข้าใจกันแล้วกันว่ามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าทุกๆคนก็มี passion ในการจะพัฒนาวงการมากๆเพราะฉะนั้นก็จะสละเวลาของทุกๆท่าน ร่วมประชุมให้มากที่สุดอยู่แล้วครับ
อันนี้ต้องเขามีระบุเป็นเวลาไหมครับว่ากี่ปีหรือกี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
วาระเท่าไหร่
ปีละเออ
กี่ปีหมายถึงอะไรนะครับ
วาระที่ต้องอยู่
อยู่ในตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ตำแหน่งเนี้ย
ผมอันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันครับผมยังไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
อ่ะนนกุลขอถามอีกเรื่องนึงเนาะมันก็เป็นมีอีกส่วนที่บอกว่านนกุลดูไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้
อ๋อ
อายุยังน้อยไปหรือเปล่า
ครับผมก็จริงๆก็ เข้าใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็นครับ แต่เรารู้สึกว่า พอทุกคนเป็นจิตอาสามาเนาะแล้วเหมือนกับว่าพอมันเป็นอนุกรรมการทางด้านภาพยนตร์ผมก็มองว่าทางรัฐอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่ควรจะได้รับความเห็นของ
หลากหลาย
วิชาชีพ
อืม
ให้มันหลากหลายแขนงมากที่สุดในวงการบันเทิงสมมุติด้านภาพยนตร์ก็ควรจะมีผู้กำกับนักเขียนบทโปรดิวเซอร์นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในอนุกรรมการด้านภาพยนตร์เนี่ยมีนักแสดงทั้งหมด2ท่านนะ2คนนะครับก็คือพี่นัทนะครับแล้วก็ตัวผม เพราะฉะนั้นเมื่ออนุกรรมการภาพยนตร์มีทั้งหมด22ท่านมั้งเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนแล้วผมก็ส่วนตัวแล้วกันมองว่า
อืม
ก็ถือว่าเหมาะสม
อายุ
แต่ส่วนเรื่องอายุหรือวัยวุฒิ ก็ มันก็หลากหลายความเห็นครับผมแต่ส่วนตัวผมมี
แต่ไม่
passion มากๆในการที่จะ ช่วยเหลือแล้วกันครับ
มันไม่น้อยใช่ไหมเออมันจะ
จริงเรารู้สึกแย่ไหมคนมองอย่างเงี้ยคนมองอย่างว่ามันไม่เหมาะ
อ๋อผมเข้าใจได้ครับผมเข้าใจได้ก็ไม่ได้นอยอะไรผมมองว่าผลประโยชน์ที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับวงการบันเทิงไทยเรามันมากกว่าที่จะมาห่วงคอมเมนต์เหล่านี้
อืม
ครับ
ในใจคิดว่าอีกกี่ปีคะประเทศไทยเราแบบวงการบันเทิงจะแบบมันเปรี้ยงป้างอ่ะในใจเราจะมีเป้าหมาย
ผมมองว่า
สอง
2 ปีเหรอฮะน่าจะเร็วไปไม่ใช่
ก็เมื่อกี้เห็นนนกุลบอกว่าอยากอีก2 ปี
ฮะคือผมมองว่า ถ้าจะให้เกิดความเคยชินเนี่ย จนทั่วโลกยอมรับอ่ะสุดท้ายแล้วน่าจะเป็น10 ปี 20 ปี มันต้องวางแผนระยะยาวครับผมมันไม่ใช่ว่า 3-4 ปีมันจะ
เรียงเลย
คือมันต้องได้รับความยอมรับจากสากลโลก นั่นถึงเท่ากับว่าซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้น ใช่ครับ
ทางด้านหนุ่มนนกุลเขาก็บอกว่าก็แล้วแต่ความคิดเห็นแต่ละบุคคลเพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยคือมี
ใช่
passion แล้วก็คือพร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้แบบจริงๆมากเลยเพราะว่า
ใช่ก็คือ มันเป็นตำแหน่งที่ออกเหมือนแบบช่วยประชาสัมพันธ์ของหนังไทยของภาพยนตร์ไทยของเราให้มันแบบว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ ใช่ เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ถูกต้อง
ใช่ค่ะก็คือก็ไม่ขอส่วนคำวิจารณ์อะไรแบบนี้ก็คือขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ที่วันไหนคะโฟกัส
อืม ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิม5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ